الحمد لله الحمد لله يخلق الذي يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์อัลฮัมดุลิลลาห์ชูกุรต่ออัลลอฮ์ เดือนซุลฮิจญะห์ ได้เข้ามาแล้ว เดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับ พี่น้องผู้ศรัทธา พี่น้องของเราส่วนหนึ่งณขณะนี้กำลังรวมตัวกันอยู่ ที่เมืองอันบริสุทธิ์มักกะฮ์อัลมุกัรรมะห์ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะประกอบพิธีฮัจญ์สำหรับปีนี้เราขอดุอา ให้บรรดาญาติบรรดา คนที่เรารู้จักเพื่อนฝูงมิตรสหายของเราที่เดินทางไปทำฮัจญ์ในปีนี้ ฮัจญ์มับรูรด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีน พี่น้องครับเดือนซุลฮิจญะห์ทำไมถึงมีความสำคัญชัดเจนเพราะมันเกี่ยวข้องกับรุกนอิสลามข้อสุดท้าย นั่นก็คือการทำฮัจญ์ ท่านอิบนุฮะญัร อัลอัสกาลานี ได้พูดถึงความประเสริฐว่าเหตุใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาทำให้ เดือนซุลฮิจญะห์มีความประเสริฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ยะกูลรอฮิมะฮุลลอฮ์ والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيها وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يتأتى ذلك في غيره เหตุผลสำคัญ ที่ทำให้สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เต็มไปด้วยความประเสริฐนั้น ก็เพราะช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่อิบาดะห์หลัก อิบาดะห์หลักต่างๆมาบรรจบอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการซอดากะห์บริจาคหรือการทำฮัจญ์ซึ่ง อิบาดะห์เหล่านี้ ในช่วงเดือนอื่นไม่ได้มาอยู่รวมกัน แต่มาอยู่รวมกันในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอง ในคัมภีร์ของพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ เกี่ยวกับสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์ที่ไหนบ้าง อยู่ในอายัดไหนบ้าง อันดับแรกเลยอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลฟัจริ วะลายาลินอัชร ขอสาบานด้วยช่วงเวลารุ่งอรุณวัลฟัจรในซูเราะตุลฟัจร ขอสาบานด้วยเวลาฟัจร และขอสาบานด้วยสิบคืน คำว่าวะลายาลินอัชรินบรรดาอุลามะโดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฮาบะห์บางท่านเช่นอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมาและลูกศิษย์ของท่านมุญาฮิดและซะลัฟท่านอื่นๆบอกว่า ช่วงเวลาที่ถูกกล่าวถึงว่าวะลายาลินอัชรก็คือสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์ซึ่งเป็นทัศนะที่อิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่านี่แหละคือทัศนะที่ถูกต้อง ในอีกอายัดหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาตรัสว่า ลิยัชฮะดูมะนาฟิอะละฮุม วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิมมะลูมาติอะลามารซักฮุมมินบะฮีมะติลอันอาม ฟะกุลูมินฮาวะอัฏอิมุลบาอิซัลฟะกีร ในอายัดนี้อัลเลาะห์ตะอาลาพูดถึงฟีอัยยามินมะลูมาต อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้บ่าวของพระองค์รำลึกถึงพระองค์ในวันที่เป็นที่รู้กัน อีกครั้งหนึ่ง อิบนุอับบาสบอกว่าวันที่รู้กันอยู่แล้วนี้คือสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์ นี่เอามาจากอัลกุรอานุลกะรีมที่พูดถึงความสำคัญของช่วงเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ณเวลานี้ ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายได้ชัดเจนกว่านี้อีก อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราเข้าใจได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นไปอีกเป็นหะดีษที่ท่านอิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมาเป็นผู้รายงานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินอัยยามินอัลอามัลุศศอลิฮุฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอัยยามิลอัชร ฟะกาลูยารอซูลลอฮ์วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์อิลลารจุลุนخرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء رواه البخاري ท่านนบีบอกว่าไม่มีวันไหนที่การทำอามัลซอลิห์จะประเสริฐจะเป็นที่รัก ต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาโปรดปรานมากที่สุดมากไปกว่าอามัลซอลิห์ที่เราทำในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์เป็นโอกาสทองสำหรับเราทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาอันมีค่านี้จะได้ทำอามัลซอลิห์ในช่วงนี้ ซอฮาบะห์ถึงกับถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าแม้กระทั่งการออกไปญิฮาดกระนั้นหรือ เพราะว่าในความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์อามัลซอลิห์ที่ดีที่สุดก็คือการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์วัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ซะรวะตุซะนามิลอิสลาม การญิฮาดนั้นถือว่าเป็นส่วนส่วนที่สูงที่สุดในศาสนาอิสลามแล้วซอฮาบะห์เองก็เป็นผู้ที่ปรารถนาการตายชะฮีดการออกไปญิฮาดมาก ก็เลยถามท่านนบีว่าแม้กระทั่งการออกไปญิฮาดเนี่ยก็ยังสู้ไม่ได้หรือกับการที่เรามานั่งทำอามัลซอลิห์ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปไหนเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ แม้กระทั่งการออกไปญิฮาดเนี่ยก็ยังไม่ประเสริฐเท่าการทำอามัลซอลิห์ในช่วงเวลาเหล่านี้ ซุบฮานัลลอฮ์ ยกเว้นคนที่ออก ไปไม่กลับมาหมายถึงมีความจำเป็นออกไปญิฮาดแล้วตายชะฮีดในสมรภูมิ พี่น้องครับ ซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่ง อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าจากหะดีษเล่าหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความหมายใกล้เคียงกัน ยะกูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มามินอัยยามินอะอฎมอินดัลลอฮ์ วะลาอะฮับบะอิลัยฮิมินัลอามัลฟีฮินนะมินฮมินฮาซิฮิลอัยยามิลอัชร ฟะอักซิรูฟีฮินนะอัตตะฮลีลวัตตักบีรวัตตะฮมีด ความว่าไม่มีช่วงเวลาใดที่การทำอามัลซอลิห์ จะเป็นที่รักยิ่งจะยิ่งใหญ่ที่สุดนะอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากไปกว่าการทำอามัลซอลิห์ในสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์เพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวตะฮลีล จงกล่าวตักบีรจงกล่าวตะฮมีด จงกล่าวซิกรุลลอฮ์ให้มากๆในช่วงสิบวันแรกนี้ซุบฮานัลลอฮ์เป็นอามัลที่ง่ายมากอามัลซิกรุลลอฮ์เป็นอามัลที่ไม่ต้องลงทุนลงแรง แต่เป็นอามัลซอลิห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับให้บรรดาประชาชาติของท่านให้ความสำคัญในช่วงเวลา อามัลบางอย่างอาจจะประเสริฐเพราะช่วงเวลา อามัลเดียวกันแต่อยู่ในช่วงเวลาที่ต่างกันมีความประเสริฐที่แตกต่างกัน ซิกรที่เรามองว่าเป็นมันเป็นเรื่องง่ายๆ ในช่วงเวลาทั่วไปแต่ถ้ามันถูกกระทำในช่วงเวลาที่ประเสริฐมันก็จะยิ่งมีผลบุญและความประเสริฐมากขึ้น เป็นเท่าทวีคูณ ซอฮาบะห์ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุม บรรดาซอฮาบะห์พอถึงเวลาช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์จะพากันตักบีร ตักบีรที่เรียกว่าตักบีรมุตลัก พี่น้องครับตักบีรมุตลักคืออะไร ก็เหมือนกับตักบีรวันอีดวันรายอที่เรากล่าวกันในวันอีด แต่บรรดาซอฮาบะห์จะเอามากล่าวในช่วงสิบวันแรกในช่วงสิบวันตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะกล่าวตักบีรได้แต่ให้กล่าวเป็นการส่วนตัว กล่าวเป็นการส่วนตัวคนเดียวอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดสามารถที่จะกล่าวได้แล้ว แต่อย่ากล่าวเป็นญะมาอะห์ไม่ต้องกล่าวหลังละหมาดกล่าวตอนที่เราอยู่ที่บ้านกล่าวตอนที่เราอยู่ที่ทำงานกล่าวตอนที่เราขับพาหนะอะไรต่างๆนั่นนะกล่าวส่วนตัวคนเดียวสามารถที่จะทำได้ แน่นอนว่านี่คืออามัลซอลิห์เล็กๆที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปอย่างมากเหลือเกินมีคำพูดจากบรรดาอุลามะบางส่วนที่คอยกำชับในเรื่องเหล่านี้ที่อธิบายให้เราเห็นถึงความสำคัญของการทำอามัลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ได้ไปฮัจญ์เหมือนเรา ถ้าคนที่ไปฮัจญ์เนี่ยเขาได้ไปเตรียมตัวเตรียมตัวสำหรับการทำอามัลที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาและเราที่ไม่ได้ไปเนี่ยจะตักตวงผลบุญยังไงนี่คืออีกหนึ่งอุลามะที่อธิบายว่าลัมมา كان الله سبحانه وتعالى قد وضع في نفوس المؤمنين حنينا إلى مشاهدة بيته الحرام وليس كل أحد قادرا على مشاهدته في كل عام فرض على المستطيع الحج مرة واحدة في عمره وجعل موسم العشر مشتركا بين السائرين والقاعدين فمن عجز عن الحج في عام قدر في العشر على عمل يعمله في بيته يكون أفضل من الجهاد الذي هو أفضل من الحج انتهى كلام ابن رجب الحنبلي رحمه الله ความหมายว่ายังไงอิบนุรอญับอัลฮัมบะลีบอกว่าอัลลอฮ์ทำให้หัวใจของผู้ศรัทธาเนี่ย ทวินหาที่จะไปเยือนบัยตุลลอฮ์กันทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะไปได้ทุกปี บางคนไปได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตบางคนยังไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าแต่เราขอดุอาว่าให้เราได้ไปหาบัยตุลลอฮ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นในทุกๆปีเนี่ยคนที่สามารถไปอัลลอฮ์ตะอาลาก็บัญญัติให้เขาไปทำฮัจญ์แต่คนที่ไม่ได้ไปอัลลอฮ์ตะอาลาให้โอกาสร่วมกัน ในการที่จะทำความดีแม้ว่าเขาจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านก็สามารถทำอามัลซอลิห์ได้โดยที่การทำอามัลซอลิห์ในช่วงเวลาเดียวกันที่พี่น้องของเรากำลังทำฮัจญ์เนี่ยอามัลซอลิห์ในช่วงนั้นเนี่ยดีกว่าการออกไปจิฮาดซึ่งการจิฮาดนะจริงๆแล้วดีกว่าการทำฮัจญ์อีกซุบฮานัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ความตระหนักกับตัวเอง ว่านี่คือช่วงเวลาทองคำ ที่เราจะได้แสวงหาความดีงามจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานจากพระองค์ด้วยอามัลง่ายๆที่เราทำคนเดียวได้ด้วยมือของเราด้วยตาของเราด้วยหูของเราด้วยลิ้นของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการซิกรไม่ว่าจะเป็นการตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การตักบีรอัลลอฮุอักบัรการตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์หรือบทซิกรอื่นๆลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงสิบวันอันประเสริฐนี้บารักัลลอฮุลีวะลากุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์ฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตัตตาอิบีน
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون الحمد لله ما شاء الله ความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลานั้นล้นเหลือเหลือเกิน เราไม่รู้จะขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลาอย่างไร เราอาจจะอ่อนแอในการทำอิบาดะห์อย่างใดอย่างหนึ่งแต่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเราด้วยการให้โอกาส ให้เราทำอามัลที่เราทุกคนสามารถทำได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าทำได้หรือไม่ได้ทำเป็นหรือไม่เป็นซิกรุลลอฮ์เนี่ย ใครบ้างที่ทำไม่ได้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นี่คือความเมตตาอันล้นพ้นที่มีแต่ผู้ที่มีสติปัญญาและเข้าใจความหมาย แห่งความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่จะตักตวงและรีบคว้ามันในช่วงเวลาที่ มีอยู่เพียงน้อยนิดเท่านั้นอามัลซอละห์กินความหมายที่กว้างมากอย่างที่บอกเมื่อกี้พี่น้องลองมาทบทวนดูว่าอะไรบ้างเป็นอามัลซอละห์ที่เราทำได้ในช่วงนี้ อันดับแรกอย่างที่บอกไปที่นาดีที่หะดีษของท่านนบีเองก็บอกว่าให้ซิกรุลลอฮ์ให้มาก อันนี้คืออันที่หนึ่งเลยอันที่สองที่เราสามารถทำได้บางคนไม่รู้จะทำยังไงการถือศีลอด การถือศีลอดในช่วงตั้งแต่วันนี้เราสามารถถือศีลอดได้แล้ว ตั้งแต่วันที่ประกาศว่าวันที่หนึ่งซุลหิจญะฮ์เราถือศีลอดไปเรื่อยจนถึงวันอาราฟะห์หรือวันที่เก้าซุลหิจญะฮ์ การถือศีลอดเป็นการทำอิบาดะห์ตลอดทั้งวัน การซิกรเป็นอิบาดะห์เฉพาะช่วงที่เราซิกรแต่การถือศีลอดเนี่ยตั้งแต่เราเริ่ม ซะฮูรทานซะฮูรปุ๊บเนี่ยถือศีลอดปุ๊บจนถึงดวงอาทิตย์ตกดินที่เราจะไปละศีลอดเราอยู่ในอิบาดะห์อยู่ตลอดเวลา เป็นการทำอิบาดะห์ที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มอยู่เฉยๆก็เป็นอิบาดะห์ได้แม้จะไม่ได้ซิกรแม้จะไม่ได้กล่าวระลึกถึงอัลลอฮ์แต่เราก็ยังอยู่ในอิบาดะห์ได้ด้วยการอิบาดะห์ถือศีลอด เพราะฉะนั้นลองดูวันไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไหวที่จะถือศีลอดสักวันสองวันแล้วอย่าพลาดที่จะถือศีลอดในวันอาราฟะห์ประการต่อมาอิบาดะห์ที่เราสามารถทำได้เป็นอิบาดะห์ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อิบาดะห์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายก็การละหมาดการถือศีลอดมีอิบาดะห์ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินการบริจาค การจ่ายซอดากะห์ การจ่ายการช่วยซะกาตสมทบสมทบทุนในเรื่องความดีต่างๆที่เราสามารถจะทำได้ในช่วงเวลาเหล่านี้การอ่านอัลกุรอานุลกะรีมการใช้ชีวิตอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระดำรัสของพระองค์ ที่มัสยิดก็ได้ที่บ้านก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ หรือบางทีอ่านไม่เป็นก็ฟัง แต่ที่เราจะฟังอย่างอื่นฟังพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาอันประเสริฐนี้และสำหรับคนที่จะเชือดกุรบาน ให้เขาเตรียมตัว ที่จะเชือดกุรบานให้เขาตั้งใจให้ดีเพื่อความอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งสำหรับการทำอามัลซอลิฮ์ในช่วงสิบวันแรกเดือนซุลหิจญะฮ์ก็คือเตรียมดุอา ที่เราจะใช้ขอในวันอาราฟะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าค็อยรุดดุอาดุอายอมอาราฟะห์ดุอาที่ดีที่สุดก็คือดุอาในวันอาราฟะห์อินชาอัลลอฮ์หวังว่าพี่น้องคงจะได้ใช้เป็น ข้อตักเตือนตัวเองในการที่จะเตรียมตัวในการที่จะตักตวงความดีงามในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ที่เราจะได้ร่วมกันต้อนรับวันที่ดีที่สุด ในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลหิจญะฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุม วัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم عليك باليهود الصهاينة الغاصبين المجرمين اللهم عذب كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.